เฮ้ยอังคนกระจกขังข้ามเหรอ
เห็นละ ล้มหนึ่ง
ช่วงนี้เนี่ยผมเล่น
โดนแล้วป่ะนนท์
เอ็ม เจ็ด ครับ คือปืนมันแพง แต่ผมก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเงินผมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะ อาจจะเพราะว่าเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นด้วยแล้วก็เลยไม่ค่อยเจอ
หมวกแตก
hack ไม่ค่อยเจอแบบแปลกๆอะ แต่ว่าเออปืนแพงแต่ทำไมเงินเราไม่ค่อยลดวะ
หมวกแตกอีกรอบ
คือตอนแรกผมคิดว่าผมเล่น เอ็ม เจ็ด อะผมจะผมจะจนเว้ย แต่เหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นวะเพราะว่าด้วยความที่ปืนมันแรง
ตัวท้ายตัวท้ายเห็นไหน
ปืนมันยิงไม่ได้เร็วมาก ถ้าเทียบกับ เค สี่หนึ่งหก อะไรเงี้ย มันทำให้เราเสียกระสุนเวลาเล่นจริงอะไม่เยอะ ขนาดผมเป็นคนที่เวลายิงอะผมไม่ งกนะ คือถ้าผม
ตาย
สวยครับ
pre-fire หรือว่าจังหวะไหนผมเดาได้ว่าศัตรูเนี่ยจะ
ซ้ายมี
peek มาผมแบบกราดแบบไม่เสียดายนะเว้ย
ก็สวยขวามี
ผมยังกระสุนไม่ค่อยหมดเลยอะบางเกมแบบถ้าเราแบบยิงจริงๆ เราอาจจะใช้กระสุนแค่ประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ นัด บางทีมีนะตาที่แบบยิงไปนิดเดียวแล้วก็แบบออกได้ มันกลายเป็นว่าถ้าเทียบกับตอนที่เราเล่นปืนที่แบบ fire rate สูงๆแล้วเราเสียกระสุนเยอะๆอะแบบเนี้ยรวยกว่าว่ะ
เฮ้ยเชี่ยมันวิ่งทะลุเลเซอร์มาเลยอะไรอะ
แต่วันนี้ผมก็เลยเอา footage เอ็ม เจ็ด มาให้ดูกันอีกแล้วในด่านคุกเพราะว่าช่วงนี้เล่นแต่คุกครับสนุกมาก
มีเลเซอร์เลยเหรอ่ะ
คือแม่งเป็นด่านที่สนุกเว้ยถ้าแบบมันไม่มี hack อะ
เงินเป็นกูนู้
ผมก็เลยแบบช่วงนี้เล่นด่านนี้อย่างเดียวเลยครับ ในคลิปนี้ผมมาป้ายยาแผ่นรองเมาส์ฝีมือคนไทยครับแผ่นรองเมาส์แบรนด์ Craft Thailand นั่นเอง ทาง Craft Thailand เนี่ยส่งแผ่นรองเมาส์มาให้ผมลองครับ โดยตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นตัวแผ่นรองเมาส์ชื่อ Consu โดยที่แบรนด์นี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ในตลาดแผ่นรองเมาส์เลย แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์น้องใหม่เนี่ยแต่คุณภาพก็แบบจัดเต็มนะ ไม่ว่าจะเป็นความหนา สี่มิลลิเมตรวัสดุของฐานเนี่ยก็ทำจากโบรอนเหมือนเหมือนกับตัวแบรนด์ high-end เลย เรื่องคุณภาพการเย็บขอบก็ทำออกมาดีไม่สะดุดเลย โดยที่แผ่นรองเมาส์ตัว Consu Pro เนี่ยจะเป็นแผ่นรองเมาส์แบบ uncoat ครับความเรื่องของแผ่นรองเมาส์เนี่ยจากที่ผมรู้สึกก็คือมันจะอยู่ในช่วงเกือบเกือบจะ control แต่ก็ยังเป็น speed อยู่ก็คือความรู้สึกมันจะผสมระหว่างลื่นและสากอะคือมันสากนะแต่มันสากแบบไม่สุดอะมันกำลังดีที่มันยังไม่กินผิวอะมันไม่สากขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าเป็น speed ที่สากอะแล้วขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบคูณสี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับก็ขนาดมาตรฐานเหมาะสมสำหรับการเล่นเกม
วัดเลย
เอ ฟ พี เอส เนาะราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนเขาส่งแผ่นรองเมาส์มาเนี่ยเขาจะส่งแบบแบนเรียบก็คือแผ่นรองเมาส์จะเรียบแน่นอน และวัสดุกล่องเขาอะโคตรแข็งแรงเลยเว้ยคือแข็งอะตอนแรกผมคิดว่าเขาใส่อะไรไว้ด้านในแต่ไม่เป็นที่กล่องเว้ยกล่องเขายังแข็งอะใครที่อยากสนับสนุนแบรนด์ไทยก็สามารถไปสนับสนุน Craft Thailand ได้นะครับทางช่อง NutsuruSama ขอบคุณที่ทาง Craft ส่งแผ่นรองเมาส์มาให้ลองนะครับแล้วเหมือนผมแอบไปดูมาเหมือนของจะหมดนะแสดงว่าของดีเพราะงั้นใครที่สนใจแผ่นรองเมาส์อันใหม่เนี่ยอย่าลืมไปกดติดตาม Craft Thailand ไว้ถ้ามีอันใหม่มาแล้วแบบเป็นแผ่นรองเมาส์คุณภาพอ่ะมันอาจจะหมดไว
<laughs> ขายไม่ได้
แต่ก่อนอาจจะหัวบวมเพราะแฮกแต่ตอนนี้หัวบวมหัวบวมมากเพราะคนคุก เพราะผู้คุม
อืม ไม่ต้องรุนแรงทุบหัวกันด้วย
อืม
มีคนเกิดใต้เท้า
เสียงข้างล่างใช่ครับ
ระเบิดอ่ะมันไม่ใช่ตรงนี้หรอ ไม่ใช่ออฟฟิศหรอ อืมมีคนเกิดนี่
น่าอยู่ซีโอ
อาจจะ มีสแกนละ
What can we catch?
เดี๋ยวนะ ยังไม่เจอ
สายสายพานเคลียร์
สองคนนั่นน่ะ ไปดูเส้นนะ
น่าอยู่ทีโอปะ
เฮ้ยเดี๋ยวสายแยกออกเป็นสองเส้น
ไหนทางไหน
อืม ซี โอ ซี โอ
Say cheese.
ลึกมาก
เดี๋ยวเคลียร์บอทให้
ห้อง secret ไม่เจอ
อ๋อซีโอยังไม่ได้รูท
อ้าว
เอ้าอยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
แปลกๆเอามาเปิดห้องลับให้หน่อยดิ
ตอนใหม่เว้ย
สแกนเจ็ดสอง ได้เช็คห้อง Warden ปะห้องรับ quest Warden อ่ะ
ยังไม่ได้เช็คมาประตูปิดอยู่
<coughs> อาจจะมี ไม่อยู่ใต้เท้าเลยเนี่ย ผมจะเปิดประตูนะ ประตูขวา
รูปเซฟยัง
ไม่เปิดซ้ายดีกว่าเปิดซ้ายนะ
Let's have a little excitement.
ประตูแตกปิดอยู่
สองตัวใต้ ใต้ดินใต้ดิน
อ๋อใต้ดินใต้ดินเดี๋ยวเล่นให้มา
อืม ไม่เดินด้วย
เดี๋ยวผมรออีกสิบวิผมแพ็คมือ
Someone's in trouble.
เหลือคนเดียว โอ้แฟดโง่ใกล้มาก
Hostile detected.
เฮ้ยสามสามสาม
เล่นฝั่งนู้นดีวะ
แฮกข้ออยู่ขวาใกล้มาก
พอดอยู่อะ
ผมไปเล่นอีกฝั่ง
อืมอืมเอาเลย เจ็บตัวหนึ่ง เขาคอสกันแบบหนักมากอะ เฮ้ยอ๋อใครรับ quest เนี่ยเพื่อนเหรอ
ผมไม่ได้รับ quest
เดี๋ยวใครรับ quest เนี่ย
ผมไม่ได้รับ quest มีคนรับ quest
อ่ะชิบหายผมตายเนี่ย
Say cheese.
ได้ทางออกมาอยู่
ไปไปช่วยมาไปช่วยมาไปช่วยมา เอามาเปิดไมค์ด้วย
ล้มหนึ่ง
เปิด
โอ้ยขอบคุณมาก
ผมมีดผมมีดผมมีด
ผม
ใกล้เลยใส่ เปิดไฟ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงว่านึงใครรับ quest อ่ะ
เราไม่ได้รับเราไม่ได้รับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
มีคนรับมีคนรับไอ้นี่แน่ดิ
อ๋อมีคนรับฝั่งตรงข้ามแน่ๆเลย
รับฝั่งข้ามอ่ะ
เออน่าจะใช่โหเชี่ยเกือบตาย ตัว elite
อีกองอยู่ไหนอ่ะ
มีแค่สองตัว
สองคนสองคน
คือแบบว่า <chuckles> ผมอะ
I know you bro
เชื่อขาดเว้ยแล้วผมก็วิ่งกลับแล้วมันก็มีคนหนึ่งอะมองผมมันก็ไม่ยิงผมเว้ยแต่แบบเอ้ามันไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า ผมก็แบบวิ่งหน้าตั้งเลยไม่สนใจใครแล้ว <chuckles> โคตรตลกอะ
ผมไปเคลียร์บอสแป๊บนึงนะ
ใครขึ้นมากดหัวไอ้เมื่อกี้ขอบคุณมากเลย
ได้แหละ
<laughs> Thank you
ใส่ใส่ตีใส่
เจ๋งมากว่าพี่ตายไปแล้วเนี่ย
Who's unlucky enough to be nearby?
ใกล้ๆไม่มี
ทำเซตพาย
โอ้ยเชี่ย
Let's have a little excitement.
ตายละ
กำลังเตรียมพร้อม
เฮ้ยโอ้ รู้กันไวจริง
อย่าใช้คำว่าลูกกันไวผมไม่ได้ทำอะไร
ผมก็สองสองสองเฮ้ยอยู่ข้างหลัง
อะไรคือเฮ้ยมีคนด้านหลังแล้วยังไม่หยุดรูทวะ
ไกลไกลไกลเขาอยู่สายพานอะเอาน้องสายพานมาหน้าพี่เลย
ผมว่าหน้าเราแล้ว
ผมมาตีนะ
ผมเปิดประตูมาชัวร์มาชัวร์มาชัวร์
ผมมาตีจะไปจะไปจะไปรู้แตก
มาผมรอเขาวิ่งมาก่อนนะผมจะวิ่งสวนฮ่องกงใกล้แล้ว
สองหนึ่ง
เฮ้ย
มีมีมีใกล้
น้องสองน้องสอง
Say cheese.
แล้วขวาขวาขวาตรงนี้เลยแล้วก็เขาสายพานมั้ง
ไม่ไวรอนอยู่นี่
Move there.
เขาน่าจะชุบตัวหนึ่งเป็นแคร์
Enemy there.
แค่เหรอ
ใช่ใช่แคร์แคร์มันได้ชุบแคร์มันไอ้นี่อันตีตัวเอง
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
This way.
แต่เขาน็อกแต่เขาน็อกหนึ่งอ่ะ
ผมโดนพินอ่ะเขาชุบอยู่
มาชุบคนตรงคนตรงนี้
ผมดันไม่ได้ผมติดแขนซ้าย เนี่ย
Enemy located.
แทงยังอยู่ในห้องน้ำมั้ง
ทุบผลแล้ว
เออ
อืม reset แล้ว
ผมว่าลุกลงมาแล้ว
reset แล้ว
ใช่ใช่ลุกหน้าลุกแล้ว
แค่กำลังซ่อมอยู่ซ้ายมือผม
ผมอ้อม
ได้อ้อมเลย
อ้อมอ้อม
มันจะเข้าอ่ะนะ
โดดไปหน้าพี่ยัง
ตีใหม่มา
ได้หนึ่ง
ตีใหม่มาจากเอ่อห้องสวิตช์นะห้องกลางอะห้องคอมพิวเตอร์อะ
Who's the lucky winner? Heavily armored enemy detected.
ผม แฟดไปตัวละ
Let's have a little
นัด
ไม่ได้ค่อยๆเล่น
excitement.
อยู่ในห้องถอยโอ้โห เออผมผมถอยได้ระวังเราเออมุมไม่ค่อยดีอะ ผมเข้าห้องอันนี้แบบ อันนี้แคลร์เอามาช่วยหน่อย
เอาเขามา
มันล้มปะเหมือนเหมือนไวรัลล้ม
มันน่าจะล้มมันน่าจะล้ม
ปิดประตูหน่อย
ผมต้องคิวกันอ่ะ
ได้ได้หิวเลยหิวเลย
มามามา
ยกผมเข้าห้องซีเคตายนะ
ได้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 
ตีใหม่มาแล้วนะตีใหม่มาจาก
มามารวมกันซีเคกับซี
สวิตช์กลางอะ
อี โอ เอามา
นะครับ
ได้ได้
เอามาล็อกตรงนี้ให้หน่อย
อ๋อโอเค
ผมจะจบแล้ว
เขาจะดันจากห้องกด Warden เหรอแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้สองทางอะ
โอเคกูดกูด
You saved my life.
เอ้ยผม reset แต่ ก็ผมหมด
ข้างหน้าเขามาอีกรอบ
อืม ผมดูก่อนล่างแบบ
มีปืนศัตรูบวกกระสุนสักแม็กสองแม็กไหม
ไม่ได้รู้เลย
เอาไปทำอะไร
จะมาเล่นเอามาเล่น
โอ้ มี
หน้าสายพานอ่ะ
มันสองตี้อะตอนเนี้ย
อืม
อืม
ผมขอยืมหน่อย
บนพื้น เออเอ้าเชี่ยแป๊บนึงผมซ่อมอยู่มันดับไปได้
อ๋อ
อ่ะไม่มีกระสุนอ่ะ เข้าไปแล้วใส่
เปิดประตู
ทำไมเป็น ฟ้า
ปิดประตูเหมือนจะกลับไป
สามตัวต่ำข้างหน้า
มาเดี๋ยวผมเล่น ผมอ้อมเล่นข้างๆไซรอยิงหลัง
อ่า
Who's unlucky enough to be nearby?
เอ่อมีให้ข้อเกาะหก
Identify.
ได้หนึ่ง
สวย
Say cheese.
หน้าพี่ไปอีกตัวหนึ่งแค่
ล้ม
Hostile detected. Heavily armored.
ซ้าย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 อยู่บันได
น้องหนึ่ง
มันชุบตัวเองนี่
เราไปซ้ำแค่ผมเราไปซ้ำแค่
เออตีหลังกำลังจะเข้าเรา
ซ้ำซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ผมล็อกอยู่ผมล็อกที่หลังอยู่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เราที่หลังเลย
ผมรู้ผมรู้ตัวนี้แป๊บที่หลังก็มาจากบันไดตรงกลางเลย
สุดผมจะ
หรือเขาหรือเข้าข้างหลังไม่ชัวร์
ไอ้ด้านล่างนั่นบอทอะไรใต้เท้าอ่ะ
แบบแบบแบบ
เออ
ผมต้องรู้ก่อน
ดูเลย
อืม
ของเล่นหมด
เขาชุบเพราะว่าเขาล้มบอส อยู่ตรงกลาง
โอ้เชี่ยโคตรน่าไปเลยวะ
Let's have a little excitement.
เอาปะ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางผมโดนช็อตผมโดนช็อต
ผมล็อกให้
อติพี่หรืออติเรา
ติเขา
โอ้ย
ล้มหนึ่ง
สวยอ่ะ
เดี๋ยว ผมอตินะ
อืม
อืม
อ้าวเชี่ยเซิร์ฟไทยนี่หว่าเชี่ย
ดูข้างล่างแถวเนี้ยแถวห้องสวิตอะ
ว่าแม่งเล่นกัน
มีเสียงวิ่งฝั่งตรงข้ามใส่
เถื่อนชิบหาย
อาจจะอ้อมซีโอไม่ชัวร์
ล่าสุดคือด้านล่างอ่ะตรงกลางแถวนู้นอ่ะ กันหมดเลย แต่ตอนนี้ I don't know อ่ะ
เป็นกล่องตัวที่พี่ยิงอ่ะ
อืมมันมีอีกมันมีอีก ผมมีสแกนแต่ ผมต้องการเกาะ
มีเกาะทองตัวที่ผมยิง หน้าห้องลูกกรง
ผมสแกนแถวไซแบบไม่มีอะไรไม่มี
Who's the lucky winner?
ก็มีห้าสามทับร้อยแต่ว่าเป็นของผมอะผมไม่มีซ่อมผมเอากอทองมาเล่นกอทองมาเล่น
หนีหนีหนีไปหมดแล้ว
อ่าอังอังนี่นี่คืน
ปั๊บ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 
ได้ละ
มันเอาไปเลยก็ได้ปืนนั้นนะ
โอเค
เออหนีแม่งหนีไปหมดเลย
เกาะทองศูนย์เก้าสี่
ผมมีศูนย์เก้าเอ็ดได้ละได้ละได้ได้ก่อนละ ตึงจัด
ตึก
เพราะเราอยู่เซิร์ฟไทยยังไงล่ะ
เฮ้ยผมโดนแฮกคอสแกนว่ะ
จากไหน
ไม่รู้
<coughs>
อ๋อมาจากหีอ่ะ
คนไปด้านล่าง
อืม
ขอรู้ก่อนยังไม่รู้เลย
ดูกันรถรถเดี๋ยวเป้าให้
ยังไม่ต้องรู้อะไรเลย
ตัวข้างล่างอ่ะที่พี่ยิง
มีตัว มีอะไรจุยจุยไหมตัวล่างคือตรงไหนวะ อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว
นี่ไงตัวเดียว
<coughs> มันจะมีตี้แรกอะที่ตายกันเองอะ ที่เหมือนแบบ
เนี่ยกอแดงเอาดิ
อ๋อเออนี่ไงโอ้โหนี่ไงตัวจุย อ๋อปืนแล้วก่อน
ขอกระสุนแตกหนึ่งนะ
ไอ้หกจุดแปดหรอ เฮ้ยปอดกอดแดงโคตรน่าเอาไปเลยวะเอาไปดีไหมวะ
กอแดงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ โคตร fresh อะ
ไททันเนาะ
ใช่ไททันร้อยห้าสิบผมยิงมาละนี่แอชบอร์ด
โดนค้อนซิ่งทุบไป
เสียงระเบิด ฝั่งเอ็น
ผมไม่ได้ยิน
ได้ยินเหมือนกัน
ไก่อะไม่ใต้ ไม่ทัน
แบบทำ safe supply แล้วไปทำเอ้ยเราไปออกอะ เฮ้ยช่วยกันแคะแป๊บเดียวเปล่า ตอนนี้กี่นาทีสี่โอ้โหทันชิวมา เห็นแล้วปะ เนี่ยแป๊บเดียวโอ้โหนี่ทองแบบล้นล้น
ไม่ออกเหรอ
เรารู้ว่าเด่น
เอ้ยไม่ใช่อ๋อเรารู้ว่าเล่นเนี่ย
แต่ตีนั้นรู้ว่าได้ไปแล้วผมเห็นศพแล้ว
อืมผม จิ้มคนบ้า โอ้เดินช้าด้วยนี่เฮ้ยเฮียคน
You like surprises?
สองตัวสองตัวสองตัว มีตัวมีตัวมีตัว อีกตัว
อะไรกันนะ
อีเชี่ยยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วสองตัว
โอ้เฮีย
กี่วิอะ
หนึ่ง นาทีครึ่ง
อ๋อลิกนี่นะ
โอ้
หัวใจวาย หัวใจวายเลย
โอ้ยเซิร์ฟเวอร์
โอ้ ขอเอาปืน
เอ้ยผมอยากได้อะ
เอา เอ่อ
ตี้นี้แหละคือตี้
ให้ผมเถอะค่าทำขวัญค่าทำขวัญ
ตี้นี้แหละคือตี้ ที่รถยิงบอสยิงตายอ่ะ
เฮีย นาทีนึง ขอเป็นค่าทำขวัญแล้วกันนะครับตะกี้ แม่งเอ้ย ของเหลือของเหลือ
แล้วข้างล่างนั่นไปดูแล้วเหรอมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คน
มันยิงผมไม่ตายด้วยนะ
หมวกฟ้าไอ้หมวกม่วง
ม่วงเหรอ
อืมงั้นไปเลยหมวกแตกไปเรื่อย
ใช่สามสี่
ๆเออเพราะตี้เนี้ยคือตี้ที่มากับเลเว่น